ลิสสวัสด
สวัสีดีค่ะ
เป็นไงบ้างลูก เรียนจบหรือยังล่ะ มีงานทำไหมตายจริง
เออไม่อะ
เป็นไปได้ไง ลูกป้าขึ้นมหาลัยได้ทั้งทั้งที่อายุเท่าหนูเลยอ้อลืมไป
What?
ลูกป้าได้ทุนเรียนฟรี ก็พอดี เขาเป็นอัจฉริยะ แต่ว่าหนูน่ะจ่ายค่าเทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพ่อแม่ก็เหนื่อยหน่อยนะ มีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน
สอสระเอือ
ฮะ
กอไก่ บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลกนะทำไมมันไปหนักหัวคุณป้า
นี่
มีลูกสาวเรียนดีแล้วเอ้ยยังไงอะคะคือหนูจำเป็นต้องรู้มาพูดมาสิยาวถามหน่อยใครเขาอยากฟังแล้วพ่อแม่ป้าสั่งสอนมายังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบั่นทอนคนอื่นและอวดตัวเองแบบนี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโมข้างนอกประโยชน์เชียร์คงเหงาละสิคะเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไป
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
อย่าให้พูดเลยค่ะเรื่องป้าน่ะมีเยอะ
เด็กคนนี้
แล้วก็เออสมัครไอจีหน่อยนะ
คืออะไร
จะได้รู้ story ลูกสาวว่าทำอะไรล่าสุดใส่แต่เกงในเต้นเรียกยอดไลค์อยู่ในห้องนอนตัวเองอุ๊บไปแล้วค่ะ มีรถผอมารับก็คนเดียวกับ ที่ให้ทุนป้านั่นแหละ